ก่อนจะไปดูหนังช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำต่อด้วยนะ ขอบคุณครับ
ถ้าไม่เป็นการรบกวน ช่วยกด Super Thanks ให้ด้วยนะครับ
เปิดเรื่องมาด้วยยูตะพระเอกของเรากับแฟนของเขา วันนี้แฟนสาวของยูตะพาเขามาที่บ้าน ทั้งสองคนคบกันมาได้สักระยะแล้ว ทั้งสองคนคบกันมาได้สักระยะแล้ว เลยถึงเวลาที่จะพาแฟนมาเยี่ยมบ้านบ้าง พอเข้ามาถึงแฟนก็พายูตะมานั่งที่โซฟา แล้วก็บอกกับยูตะว่า คืนนี้ฉันจะทำอาหารให้เธอกินด้วยนะจ๊ะ ยูตะก็เลยบอกว่า กินอาหารแล้วกินอย่างอื่นด้วยได้ไหมเล่า แฟนก็เลยถามว่ากินอะไรนะ ยูตะก็เลยบอกว่าแหมเธอก็รู้ว่าหมายถึงอะไรนะยายตัวแสบ ทั้งสองคนก็หวานกันไปสักพัก พี่สาวแฟนยูตะก็เดินเข้ามา แฟนก็เลยพายูตะไปแนะนำและบอกว่านี่คือแฟนของหนูชื่อยูตะ ส่วนนี่พี่สาวของฉันเองชื่อเลโกะนะ เลโกะก็บอกให้ยูตะตามสบายเลยนะ แล้วแฟนยูตะก็ขอเลโกะให้ยูตะนอนค้างด้วยที่นี่คืนนี้สักคืนหนึ่งได้ไหม เลโกะก็เข้าใจน้องสาวก็เลยอนุญาต บอกว่าตามสบายเลยจ้ะ จะทำอะไรกันก็เชิญไม่ต้องสนใจฉันหรอก ยูตะกับแฟนได้ยิน ก็เลยรีบวางแผนกันเตรียมทำอาหารในคืนนี้ทันที แล้วเวลาก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ วันนี้ยูตะมาหาแฟนที่บ้านอีกครั้ง พอมาถึงแฟนก็เปิดประตูออกมาพอดี และบอกกับยูตะว่า ฉันจะทำอาหารให้เธอกินนะยูตะ แต่ฉันลืมซื้อวัตถุดิบบางอย่าง เดี๋ยวออกไปซื้อแป๊บหนึ่งนะ ยูตะเข้ามารอข้างในบ้านก่อนเลยก็ได้นะ ยูตะก็เลยถามว่าจะให้ไปด้วยไหม แต่คุณแฟนก็บอกว่าไม่เป็นอะไร ยูตะเข้าไปรอในบ้านได้เลย แล้วแฟนก็ออกไปซื้อของ พอยูตะเข้ามาในบ้าน เดินมาสักพักก็ต้องตกใจ เพราะเจอเลโกะกำลังออกกำลังกายโยคะ แบบห่มฟ้าห่มอากาศอยู่ ยูตะก็เลยถือวิสาสะ ยืนมองสักห้านาที จนเลโกะสังเกตเห็น พอเลโกะสังเกตเห็นยูตะเท่านั้นแหละ เธอก็เรียกให้ยูตะเดินเข้าไป แล้วหนังก็กินเวลาไปกว่า สี่สิบห้า นาทีเลยทีเดียวเชียว หลังจากนั้นแฟนยูตะก็กลับมา ทั้งหมดก็กินอาหารกันแบบมีความสุข ยูตะยังบอกด้วยว่าคราวหน้าให้เลโกะลองทำบ้างนะ อยากกินฝีมือของเลโกะบ้าง เลโกะก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ และแฟนของยูตะก็ไม่ได้สังเกตความผิดปกติอะไรเลย หลังจากทั้งหมดกินกันเสร็จ ยูตะก็เลยอาสาเอาจานไปล้างให้ โดยในระหว่างที่ยูตะกำลังล้างจานอยู่ แฟนของยูตะก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไม่ได้สนใจอะไร เลโกะที่เห็นแบบนั้นก็เลยได้โอกาสถามยูตะว่าอยากให้ช่วยไหม ยูตะก็ไม่มีปฏิเสธอยู่แล้ว เลโกะก็เลยเดินมายืนข้างๆยูตะ แต่ไม่ได้มาช่วยนะ เรียกได้ว่ามาทำให้เหนื่อยมากกว่าเดิมดีกว่า แล้วหนังก็กินเวลาไปนาน โดยที่แฟนยูตะก็ยังเล่นโทรศัพท์อยู่อย่างนั้นเลยล่ะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ